เอ้ยนี่ เอาข้างเป็นเมล็ด ประมาณเอา เออ เนี่ย
อันนี้เฮ็ดหยังนี่
เชื่อม
เชื่อมตะกรุด โอ้ เชื่อมตะกั่ว
อัดร้อน อัดร้อน
โอ้ อัดปากมันนะบ่
เออ ปิดปากเนี่ย ปิดปากฮ้อน ด้วยตะกั่ว ไม่มีรักแร้ โอ้ ไม่มีน้ำกรด
<laughs> มีน้ำกรดดิ
มีน้ำกรด
ไม่ใช่ ไม่ใช่ อีกอันหนึ่ง ไปเอาของมา นู่น
หัวแรง
สองมุมล่ะ
เออ มีดมาด้วย มีดมาด้วย
หม้ออีปีดบ่
เออ มีดมา
โอ้ย แดงจึ่งขึ่งเลยว่ะ
เร็ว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  เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งแล้วค่อยเฮ็ด
เออ มันสิมานี่ แรงหรือว่าจะ
เออ ขอที่เขากรีดคม คมหม่องเขาสิเสียมน่ะ ถ้ามีฝักนี่มันสิบ่ค่อยอยากติด นี่เราปากมันน่ะ ปลายแหลมๆ นี่
นั่นติดคมมัน
ขูดขี้มันออกบ่
ใช่ เอ้า จัดการลงอาหารแล้ว เสียมสี่ทิศก่อน เออ เสียมนั่นละ เสียมนั่นก่อน วางลง เสียม เอามามุมพี่ ใส่ตัวกลางเลย ตัวกลางท้องมันนั่นน่ะ เออ นี่ เอามุมนี้ รู้จักว่ากลางท้องมันมักจะปลายเด้อน่ะ
เออ ปลายเด้อว่าติ
รู้จักท้องว่า
กลางท้องมันค่อยสวด
กลางมันหั่นน่ะ มันนุ่นๆ นั่นน่ะ เออ นั่นละ เอาเยี่ยม
ถ้ามันหัวเด้
ท้องมันแม่ท้องให้มันถืกท้องมันถือกลางๆ ฮะ แต่มันหัวก็แสดงว่ามันหัวแหละ
เน่า เน่าบ่
ก็น้ำออกก่อนละติ
โอ้
หัวบ่ได้แล้ว บ่ได้เลยเหรอ เหม็นอึ้งลึงเลย
ระเบิด ใส่ไป เหยียบไปเรื่อยๆ
เป็นหน่อไม้ส้มพอดี
เออ
เป็นตาหัว
นี่แหละครับ
ไปทางเหม็น
วิธีปิดปากปี๊บ
จักสองบ่ฮืออันหนึ่งหรือสองฮือปีกไก่นี่ฮือ
ไป
เนี่ยหนึ่งหรือสองอันบ่
เอามันให้มันติดกันให้มันสนิท หม่องเชื่อมต่อ
ฟิวบ่ได้เลย
เออ พอ พอ เออ ไปเรื่อยๆ ต่อไปเรื่อยๆ อย่าแต่เว้นให้มันต่อช่วงไป
หัวแรงโบราณ สมัย
เปล่าเนี่ยอ่อนจอดกันนั่นเรียกว่า
หัวแรงโบราณ
เออ ตาย
บ่ต้องรีบร้อน ใจเย็นๆ นิ่งไปเรื่อยๆ เออ ไปเรื่อยๆ นึงนะ มันหน่อย
สมาธิไปเรื่อยๆ สิ
เออ อันนั้นใส่ไป พยายามเอาท้องมันน่ะ คือก็บ่ต้องไปเน้นดอกปลายนะ
โอ้ เอาคมใส่มันอีไหลเองติ
เออ มันบ่ปุ้ง เออ มันบ่งมันปุ้งพอดี เออ มันได้ไอ้
คนฮ้อนมันหลาย
ได้ระบบกัน มันท้องปุ่งพอดี
เวลาเสียมนี่พยายามเคลียร์ขึ้นทางเทิง บ่ต้องออกข้างนอก เพราะเวลาเฮาวางหัวเสียมแล้วนะ พยายามปัดขึ้นเทิง
เฮ็ดเกล็ดปลาไหลอยู่ล่ะ
โอ้โห เกล็ดปลาไหลคือเสียม
เกล็ดปลาไหลคือจั่งเสียมไหม
ตรงนี้หน่อยนึงนี่
เสียม
ตรงนี้อ่ะ
เมื่อ
พอ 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 นี่บ่สวยเลย
เก่งเนาะ คนนี่ก็เลยเนาะ มันจะเฮ็ดได้เบิดเนาะ เกิดเป็นคนก็มันโคตรมันเหลือ
พอ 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 พอแล้ว
เบิ่งเวลาเพิ่นทดสอบมันทดสอบแบบนี้
เดี๋ยวนี้ใส่นี่บ่นี่ ใส่กาวยา โอ้ ทางปีคือสวยแท้วะ
ใส่เบิ่งดู
อยู่อีก ทางนี้บ่ดีปานใดวะ มันอยากบางอยู่ เอา จะมา
บ่ให้บางเลยแม่นบ่
ต้องบางดอก มือตะกั่วน่ะ นี่ขายอยู่
ดีก็มันฟิวพอดี
ฟิวมันพอดี เดี๋ยว ของลากขึ้นไปทางหนังได้ไหมล่ะ เออ นั่นละ เออ นี่นะ โอเค พอ พอแล้ว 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 แล้วจะไปต้องอีก
เอา เดี๋ยวทดสอบดูบัดนี้
เดี๋ยวมันสิหัว วันนี้ก็เอานี่ ทายาแนว ทาซ้ำ ยาแนว ขี้มูกเก๊ก
ไหว
แล้วก็เซ็ตบ่บัดนี้
ว่าขี้มูกเก๊กมันอันนั้นโพด ตะหลืนเก๊กกันสิก็ได้
ซัวจะได้แต่ละปิ๊บ
แต่ว่าต้องยา ต้องเช็ดทำความสะอาดแผล โอ้ หิมนี่บ่ดีนะ ทำความสะอาดแผล
มีหลักการเหมือนกันเด้เนาะ ว่าตอนมันสิเข้า
เฮา เมื่อเฮาเช็ดแล้ว ตะแคง เอาส่องดูฮูบัดนี้ เบิ่งดู หัวบ่ ออกบ่น้ำ
บ่
มีน้ำออกบ่ เอาทั้งหลายตา ดูมีไหม
บ่ออก บ่ออก
เออ
โอ้ มาตรฐาน โอเค ผ่าน
เอามันเอาไปไว้พุ่นมัน
น้ำพันธุ์ โอ้ย น้ำบกแล้วนี่
น้ำบกบ่ จะหิวแห้งแล้วค่อยๆ
เนาะ เมื่อจกมาจาก
บกแล้ว
จกมาจากเก้าหน่อ 10 หน่อ แล้วก็ไปตำแจ่วลงด้วย
เก้าหน่อ 10 หน่อ ตำแจ่วบ่ปู่
โอ้ย เบิ่งกันบ่ติดเลยเว้ย
ตรวจสอบเบิ่งเอาว่าถ้ามันย้อยนี่ มันซึมน้อยเดียวก็บ่ได้
น้ำบกแล้วเติม
ถ้าน้ำออกมาได้ น้ำ
เติมแล้ว แล้วก็รอคิวปิดฝา
ความร้อน